มาเชลทั้งทีมนะครับ วันนี้พกเพกานะครับ ให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แล้วก็ถ้ำต่างๆมีเยอะมาก เมื่อวานท่านมาท่านก็มีโอกาสได้สำรวจพื้นที่
สุดยอดนะคะเราจะได้เห็นความสวยงามของบ้านหมู่ 3 2 1
สบายมากเลยค่ะ พายุเข้าตอนตี 3นะคะ
มีเสียงฝน
สนามแรกยันสนามนี้ที่3เลยนะ0คะแนน
สนามที่ 4 อย่าลืมไปเจอกันที่เขื่อนภูมิพลนะครับ แต่ผมจะไม่ไปฮะ พบกันล้อเล่น
ตอนนี้ทุกท่านอยู่กันที่ game point ที่ 2 ของเราค่ะ หลังจากที่เราไปสนุกสนานกับ game point ที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว game point ที่ 2 ของเรานะคะ เป็นเกมยิงปืนให้โดนตุ๊กตาให้ตก จึงมีโอกาสสุ่มคะแนน
ยังเหนือ
โยเยอะมากเลยนะคะ โอ้โห ยิ้มแย้มแจ่มใสโบกไม้โบกมือด้วย